เฮ้ย ตัวอะไรอะ เอ้า ไอ้เจ้าแว่นนี่มันคือใครเนี่ยตีไปสักไกลเลย โอ้ ยิงลูกบอลไปแล้ว โอ้ตูมตูม เป็นวิ่งไล่ตามพี่มิวสิกไปแล้วช่วยยิงหน่อยแล้วช่วยยิงหน่อย ยิงยิงยิงไปโอ้ โดนปีศาจกัดซะแล้ว โอ้ยดูสิทุกคนไข่ไดโนเสาร์กำลังถูกฟักแล้วแม่ทีเล็กดีใจใหญ่เลย โอ้ยเฝ้าลูกมากสงสัยจะหิวนะ เฮ้ย ตัวอะไรอะ โอ้ยมันตีไข่ไดโนเสาร์ไปไหนแล้ว แม่ทีเล็กทำยังไงดีเรา เอาเร็วเอาเร็วรีบวิ่งรีบวิ่ง เดี๋ยวไข่กระเด็นกระดอนหายไป เอ้าใครมาตีไข่ไปอีกแล้ว โอ้ยปลิวไปไกลเลยอ่ะ โอ้ยแม่ทีเล็กโกรธใหญ่แล้วนะ เอาเร็วเร็วแม่ทีเล็กรีบจะรีบหยิบมาเร็ว กิ้งไปไหนแล้ว ให้ ใครมาเตะไปไกลเลยทีนี้โอ้ย โอ้โหคราวนี้แม่ทีเล็กพ่นไฟเลยนะโกรธใหญ่นะ เอากิ้งมาทางนี้อีกแล้ว เอ้าไอ้เจ้าแว่นนี่มันคือใครเนี่ยตีไปสักไกลเลย โอ้ยโกรธใหญ่แล้วทีนี้ ลอยมาทางนี้แล้วลอยมาทางนี้แล้ว คราวนี้แม่ทีเล็กหยิบได้แน่นอน ไอ้หมูสีแดงนี่มาอีกแล้ว โอ้ยไข่ปลิวไปไกลเลยทีนี้ นะชาพอว่าเราต้องช่วยทีเล็กตามหาไข่แล้วล่ะ Roblox มันจัดการเรียบเลยอะ เพียบเลย โอ้ยคราวนี้ตัวอะไรบ้างอะอยากรู้ตัวอะไรไหมมีตัวอะไรไหม โอ้ยเต็มสนามเลยอะ เอายัง
เดี๋ยว
เด็กๆพร้อมยังพร้อมยัง พร้อมไหม
ผมไปช่วยคนที่หลัง
พร้อมไหม ไหนคาถาพิเศษอยู่ไหนยกขึ้นมาให้ดูเอาละพร้อมแล้วนะไปลุยกันเลยไปไหนอะทีเนี้ย <laughs> โอ้วิ่งไปวิ่งไป โน่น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 มันอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงมือพ่อนู่นอยู่ตรงนู้นนะเห็นเปล่ายิงไปยิงไป อยู่ตรงเกาะกลางอะยิงไปเลย โอเค มันระเบิดไปแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว นู่นนู่นอยู่บนรถคันนู้น ยิงแล้วรีบยิงแล้วอยู่บนรถคันนู้นแล้ว โอ้โห ล่วงลงมาเลย นู่นนู่นนู่นอยู่ตรงต้นไม้นู่นเร็วเร็วทุกคน อ้าวทำไมมันโอ้โหยิงกันใหญ่เลยยิงไป โอ้ เอาวิ่งไปหาสัตว์ประหลาดทำไมนะ <laughs> เดี๋ยวมันก็กินหัวหรอกวิ่งกลับมาแล้วอ๋อมันตามมาแล้ว พร้อมหรือยังเด็กๆพร้อมไหม มันอยู่ตรงไหน นู่นมันอยู่ข้างหลังนะชานู่นอยู่ตรงนู้นน่ะหันไปเลยยิงมันเลย โอ้โหยิงไปยิงไปโอ้โห โอ้โห ยิงไปค่ะยิงไปยกสูงยิง โอ้ เป็นไงล่ะเจอการรวมพลังของ3คนเข้าไปครับ โน่นมันระเบิดไปเลย เราเพราะว่ามันต้องอยู่ที่สระว่ายน้ำแน่เลยไปดูที่สระว่ายน้ำไปไหมไปแล้ววิ่งไปแล้ว วิ่งไปเลยวิ่งไป โอ้ย แก๊งอะไรเนี่ย มาดูครับเรามาดูครับว่าแก๊งนี้จะไปปราบสัตว์ประหลาดที่สระว่ายน้ำได้ไหม โอ้โหไปแล้วไปแล้ว นำทีมโดยชุดโกโกวานะครับ เฮ้ยวันนี้สระว่ายน้ำปิดน่ะ ขึ้นไปดูซิมีเปล่า โอ้ยตัวอะไรดำๆในน้ำเต็มเลย พร้อมหรือยังเด็กๆโน่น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 สีดำๆเอายิงไปเลยยิงไป โอ้โห โอ้ปล่อยพลังลูกบอลไปแล้วนะครับ ปล่อยไปแล้ว โอ้ยตูมน้ำระเบิดกระจายเลยโอ้ยน้ำกระจายมาแล้วกระโดดน้ำกระจายมาแล้วหนีแล้วเปียกหมดแล้วเร็ว โอ้เปียกหมดทุกคนเปียกหมดเลย <laughs> โอเค มันยังเหลืออีกไหมมันยังมีอีกไหม
เดี๋ยวมีคนนึงอยู่ไหนอ่ะ
อ้าวกระทาหายไปไหนคนนึงอ่ะโดนสัตว์ประหลาดกินไปเปล่า โอ้โห เหลืออีกคนนึงนะครับนู่นไงสัตว์ประหลาดใช่ป่ะน่ะอยู่บนนั้นยิงเลยยิงไปเลยข้างบนนะ อ้าวล่วงมาเลย
แล้วก็เรียก
เร็วๆมานี่แล้วพ่อเจอแล้วมันบุกสนามเด็กเล่นเราแล้วนั่น เร็วน้องณชากับน้องแพมแล้วนู่นอยู่ตรงนู้นนู่น นู่นอยู่ที่สนามเด็กเล่น ฮะ โอ้โหรองเท้ากระเด็นกระดอนเลยนะครับดู นักเวทของเรารองเท้ากระเด็นเลยนะครับ พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง เอายิงไปแล้วมันบุกสนามเด็กเล่นแล้วยิงไปโอ้ ยิงลูกบอลไปแล้ว
อ๋อเดี๋ยวผม
โอ้ตูมตูม เป็นวิ่งไล่ตามพี่มิวสิกไปแล้วช่วยยิงหน่อยแล้วช่วยยิงหน่อย ยิงยิงยิงไปโอ้โอ้ไปโอ้ โอ้ โดนปีศาจกัดซะแล้ว ล้มไปหนึ่งคน โอ้ยเด็กๆมันอยู่บนฟ้าโน่นมันอยู่บนฟ้า ยิงบนฟ้าเลยยิงบนฟ้าโอ้ ล่วงลงมาแล้ว นักโทษ405เป็นอะไรอะ นักโทษ405เป็นอะไร เป็นอะไรอะโอ้ยดิ้นทุรนทุรายเดียวเลยดูดิ้นใหญ่เลยโอ้ยเป็นอะไรไม่รู้ โอ้ยโอ้ยแปลงร่างเป็นตัวอะไรไปแล้ว ออกมาก่อนออกมาก่อน โอ้โหวิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อน <laughs> วิ่งหนีไป เฮ้ยนู่นไงนักโทษ405เมื่อกี้ แปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาดอะไรไม่รู้ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้โหพวกเรามีไม้กระทากี่อันมีกี่อัน มีกี่อัน มีกี่อันนับสิมีกี่อันนับให้ถูก นับให้ถูกใครนับถูกบ้าง มีกี่อันคะ3 อันนะต้องรวมพลังกันแล้วนะ รวมพลังกันนะเอาไม้กระทาจี้ใส่กันแล้วก็ยิงสัตว์ประหลาดเลยเอ้า ยิงรวมใส่กันรวมพลังกันโอ้ยิงไปแล้วโอ้ลูกบอลพลังแสงครับขึ้นไปบนฟ้าเลย โอ้ ตกมาใส่มัน โอ้ โหระเบิดไปแล้ว เฮ้ยมันไม่เป็นอะไรอะ มันยิงพลังใส่แล้วโอ้เด็กๆหลบก่อนแล้วเด็กๆหลบก่อนมันยิงพลังไปแล้วโอ้ เด็กๆพร้อมยัง เอายิงไปไหมแล้วยิงไปไหม โอ้ เจอพลัง โอ้ยิงใหญ่ๆเลยยิงใหญ่เลย โอ้ เฮ้ยมันระเบิดหายไปแล้วอะ เฮ้ย ณชาจัดการได้แล้วเด็กๆจัดการได้แล้วเย้
ของเด็ก
เย้ เราจัดการได้แล้วนะเดี๋ยวไปดูสิ พี่พอดจะกลับเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า เฮ้ยนี่ไงพี่พอดเอ้าพี่แพมเสกให้พี่พอดเกิดตื่นขึ้นมาเร็ว อ๋อพี่พอดกลับขึ้นมาเร็ว
โอ้น้องชาก็ตาย
โอ
น้อง้นะชา
กลับเป็นเหมือนเดิมแล้วเย้ลุกขึ้นมาได้ โอ้ปกติยังปกติยัง โอ้ยเมาอยู่เมาอยู่เอาแล้วนี่เป็นอะไรนี่ฮะ เป็นอะไรนี่ เอานี่เป็นอะไรอ่ะ โดนอะไรเข้าไป โอเคโอเควันนี้เท่านี้ก่อนนะทุกคน เจอกันใหม่ บ๊ายบายเจอกันบ๊ายบายโอ้ยตัวอะไรเนี่ย บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
แต่แล้วแม่ทีเล็กก็กลับไปอยู่กับไข่ไดโนเสาร์อีกครั้งหนึ่ง